สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางลาว VIP นะคะ พี่น้องจ๋า สรุปผลของวันที่ 16 นะคะ เดือน 4 ปี 64 นะคะ พี่น้องจ๋า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ แอดเจาะกระโดดอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เจาะไม่ทั้งกระโดดทั้ง 54 ทั้ง 45 ทั้ง 48 นะคะ ตัวเด่นมานะคะ ก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ 48 54 นะคะ เจาะกระโดดนะคะ พี่น้องจ๋า แต่มั่นใจนะคะว่าจะต้องมี 4 เนาะ ก็เจาะถึง 47 นะคะ 48 ไม่ถึงนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ทั้งลาว VIP ทั้งหุ้นดาวโจนส์เจาะกระโดดนะคะ พี่น้องจ๋า ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ดาวโจนส์ก็เจาะไม่ถึงนะคะ 72 ก็เจาะกระโดดนะคะ พี่น้องจ๋า มาทั้งบนทั้งล่างแต่เจาะไม่ถูกนะคะ ของหุ้นดาวโจนส์เนาะ ก็ตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่ 17 นะคะ แต่ส่วนมากก็ถ้าเข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็คือหลุดเลยนะคะ พี่น้องจ๋าส่วนมากของลาว VIP นี้ส่วนมากนะคะ ก็จะเจาะเข้าอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าเจาะเข้าอยู่นะคะ ผลงานที่ผ่านมานะคะ ก็เจาะเข้าอยู่ แต่ว่าหลุดมา2วัน วันที่ 14 กับ 15 นะคะ ที่หลุดนะคะ มาแต่ตัววิ่งเนาะ ตัววิ่งคือตัวในตารางนะคะ ตัวที่เพ่นพ่านในตารางนะคะ ตัววิ่งมีพี่น้องถามมานะคะ ตัววิ่งคือตัวอะไรนะคะ พี่น้องจ๋า ตัววิ่งก็คือตัวที่วิ่งและอาจจะมาคู่กับตัวที่เด่นนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนตัวเด่นก็คือตัวที่เจาะนะคะ ไปตามต่อนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ วันที่ 17 เดือน 4 ปี 64 นะคะ ปากกาก็จะซึมนิดๆนะคะ เดี๋ยวยกขึ้นให้แคปหน้าจอนะคะสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แนวทางลาว VIP เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ ลายมือนะคะไม่ใช่ไก่เคียนะคะพี่น้องจ๋าเขียนได้สวยแค่นี้นะคะ เน้นไปที่ตัวเลขนะคะพี่น้องจ๋าเน้นไปที่ตัวเลขเนาะ เด่น วิ่งนะคะ ถ้าพี่น้องไม่มั่นใจก็รูดได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าบางทีแอดก็เจาะไม่ถึงหรือว่าบางทีก็จะเจาะกระโดดไปนะคะ เด่น2กับ4นะคะ วิ่ง0กับ7นะคะคู่เจาะ2ของเราก็จะมี20 21 24 25 27ส่วนคู่เจาะ4 4นี้มาแล้วมาอีกได้นะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าในตารางมีนะคะถ้าพี่น้องไม่มั่นใจในตัว4นี้พี่น้องก็สามารถที่จะเอาตัววิ่ง ไปรูดได้นะคะ เพราะว่าในตารางมันมีเนาะก็เลยเอามาเจาะให้พี่น้องได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ41 45มาแล้วมาอีกได้นะคะพี่น้องจ๋า46 47นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ชอบนะคะ20 24 27นะคะ ส่วน4ก็จะชอบ40 46และ47นะคะ ถ้าชื่นชอบเก็บไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าไม่ชื่นชอบปล่อยผ่านนะคะยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นะคะ พูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องจ๋าผิดถูก ก็ต้องขอโทษขออภัยเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะโชคดีค่ะทุกคน